ฝ้ายยกนิ่มๆนะคะ ผืนนี้เป็นโทนสีทองค่ะ ตัวยกดอกโทนสีทองนะคะ ตัวพื้นล่างจะเป็นเทาแก้มฟ้าค่ะ ลายคมชัดสวยมากๆนะคะ ผ้านุ่มผิวทุกผืนนะคะ สามารถจับนุ่งได้เลยนะคะ หรือจะนำไปตัดเป็นเดรสเป็นเดรสนะคะ เดรสเลยเข่าไปนิดนึงนะคะ เป็นกระโปรง เป็นกางเกง เป็นถุงสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าเป็นผ้าขนาด 2 เมตรค่ะ หรูหรามากค่ะ ราคานะคะ 1,200 บาท จากปกติ 2,000 นะคะ ผืนนี้ลายดอกบัวสวรรค์ค่ะ พี่ๆคะสวยมากๆนะคะ โทนชมพูนุดๆค่ะ เชิงด้านล่างนะเป็นลายปีกนางพญาแล้วมีลายหงส์คู่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะข้างล่าง สวยมากๆค่ะพี่คะ ราคาผ้าตอนนี้คือถูกมากๆ พี่ๆต้องรีบจองเลยค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสทองนะของคนที่ชอบใช้ผ้าทอมือผ้าไทยนะคะ เพราะราคานี้ถือว่าราคาต่ำสุดแล้วในช่วงนี้นะคะ และผืนนี้ปีกนางพญาค่ะ โทนสีน้ำตาลนะคะ กับสีครีมนวลๆค่ะ ผืนนี้เขาไม่ได้แบ่งเชิงซิ่นแบบชัดเจน สามารถนำไปเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ลายปีกนางพญาคือสวยอยู่แล้วนะคะ ลายนี้ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ตัดกระโปรงเดรสกางเกงสวยมาก แสกนะคะ สวยมากๆผืนนี้นะคะ และผืนนี้เป็นโทนพื้นกลมตัวยกดอกเป็นเขียวเข้มๆค่ะ เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าลายการบินไทย สัญลักษณ์การบินไทยนะคะ วิถีชาวบ้านเนาะ ก็นึกอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย แกก็ใส่มาค่ะ ช่างเขาบอกลายการบินไทย เราก็แล้วก็มีลายกระทงทองด้วยนะคะ คือมีหลากหลายลวดลายในผืนเดียวกันแต่ลายเด่นๆนะคะ โทนสีพวกนี้จะเป็นโทนสีคลาสสิก ใส่ได้ตลอดนะคะ โทนสีพวกนี้นะคะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆลองดูนะคะ ลายเขาสวยๆ ลายแปลกๆด้วยนะคะ ผืนนี้เป็นออกชมพูนวลๆ โอโรสชมพูเบาๆค่ะ เป็นลายดอกไม้หลายๆหลากพันเลยค่ะ เลยนะคะ เลยให้ชื่อว่าลายมนบุปผานะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นโทนสีนูดชมพูนูดๆอะนะคะ ท่านที่เป็นหวานชื่นชอบโทนสีนี้ต้องผืนนี้เลยนะคะ พี่ๆลองดูนะคะ มีหลากหลายลวดลาย หลากหลายสีสันนะคะ และราคาลดพิเศษเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ ต้องรีบจองเลยค่ะ และผืนนี้เป็นลายทับทิมสยามค่ะ เชิงเด่นนะคะ เชิงเด่นมากนะคะ ลองชมดูนะคะ ชื่นชอบผืนไหนนะคะ แอด ID Line เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนเราเห็นผ้าสวยคุณภาพในราคาแสนถูกด้วยนะคะชมภาพกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมแอด ID Line กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนเราได้ชมด้วยนะคะ